สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ โรงแรม Crowne plaza lumpinibangkok นะคะ เราเข้ามารับวัคซีนและเราก็แวะพักที่นี่นะคะ เรา booking หนึ่งคืนนะคะ แต่ว่า booking รวมแพ็กเกจอาหารเช้าเที่ยงเย็น และก็เที่ยงอีกวันหนึ่งนะคะ เราขึ้นไปดูห้องกันเลยนะคะ ของเรา Booking Premier Room นะคะ เข้ามาเลยค่ะ อันนี้เป็นโซนห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็กว้างนะคะ แล้วก็มีที่วางของหรือว่าเก็บผ้าขนหนูเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ที่ทราบๆมานะคะว่าที่โรงแรมเขาเนี่ยค่ะจะมี อ่า Booking แบบบุฟเฟ่มานะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ในราคา สามพัน นะคะ สามพันหนึ่งร้อย นะคะ เนี่ย ของที่ชอบนะคะ อากาศเย็นนิดนึงก็ขอออนเซ็นนิดนึงนะคะ อื้อหือ ฟองขาวนวลเชีย ดูที่นอนหรือว่าเบดของเรานะคะ ห้องของเราก็จะ เอ่อ มองเห็นวิวกับโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวดูโซนข้างในก่อน ห้องกว้างดีค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงหน้าต่างของเราก็จะมองเห็นวิว เอ่อ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ แล้วก็จะฝั่งโน้นก็จะลุมพินีนะคะ สวนลุมพินีนะคะ ไม่ได้ค่อยได้เข้ามากรุงเทพนานแล้วอะค่ะ ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากนะคะ บนท้องถนนก็เงียบนะคะ รถไม่ค่อยติด ปกติสีลม อ่า สาทร สีลม ใช่ไหมคะ รถจะติดมากนะคะ เดี๋ยวลงมาทานอาหารเที่ยงนะคะ ตอนนี้นี่คือห้องอาหารของเขานะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าอาหารเที่ยงที่เขาลือกันว่ามันมากมายหลากหลาย ว้าวจริงๆนะคะ สุดยอดค่ะ ท่าทางจะดิฉันวันนี้น่าจะอ้วนนะคะ น้ำหนักน่าจะขึ้นสักโลสองโลแน่ๆเลย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปออกกำลังกายทีหลังนะคะ ไปวงสวิงนะคะ เดี๋ยวก็ลดสักประมาณ หนึ่งกิโลสองกิโลแล้ว อันนี้โซนบาร์นะคะ แต่ช่วงนี้เขายังดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้นะคะ เขาก็จะจัดเสิร์ฟเราข้างบนห้องนะคะ ดูสิคะ อืม ไม่ทานไม่ได้แล้วค่ะ ไม่ทานไม่ได้แล้วค่ะ ไม่ทานไม่ได้ ต้องทานนะคะ ท่านที่ชอบทานบุฟเฟ่ต์หรือว่าแพ็กเกจรวมแบบนี้นะคะ มาพักที่นี่ได้เลยนะคะ ถือว่าคุ้มนะคะ เนี่ยค่ะ ให้มันรู้ไปสิ อ้วนไม่อ้วนก็อยู่วันนี้แหละ อยู่ตรงนี้แหละ โอ้ย ขอกินก่อนนะคะ อันนี้มื้อเย็นนะคะ ถ้ามีแอลกอฮอล์นะคะ เขา เขาก็จะเสิร์ฟที่ห้องนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ชุดอาหารเย็นของเขาค่ะ นี่ยังไม่หมดนะคะ เหลือสเต็กนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดนะคะ เหลือสเต็กแล้วก็อาหารญี่ปุ่นค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ แล้วก็รับชม คลิปของเรานะคะ YouTube ช่องกินเที่ยวทีออฟนะคะ คลิปหน้าแล้วเจอกันที่สนามนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะไปสนามไหนนะคะ แล้วเจอกันนะคะ อันนี้เป็นโซนของสระว่ายน้ำของเขานะคะ ฝากติดตามกินเที่ยวทีออฟด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะจ๊ะ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ